พาหุง สหัสสมะภินิมมิตะ สาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะโครสะเสนมารัง ทานาทิธรรมะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ มาราติเร กะมะพิยุชิตะ สัพพรัตติง โครัมปนาละ วะกะมัก ขะมะทัฏฐายะขัง ขันตีสุทันตะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ นาราคิริง คชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะ มัสสานิวะ สุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินา จิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ อุกขิตขะ ขมติหัตถะ สุทารุนันตัง ทาวันติ โยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสัง ขตามโน ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ กัตวานะ กัทธมุทรัง อิวะ คัพภินียา จินจายะ ทุทธวจนัง ชนะกายมัชเช สันเตนะ โสมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ สัจจัง วิหายะ มติสัจจะ กะวาทะเกตุง วาทาภิโร ปิตามะนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปที ปชาลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ นันโทปนันทะ พุชคัง วิพุทัง มหิทธิง ปุตเตนะ เถระพุชเคนะ ทมาปยันโต อิทูปเทสะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิ ภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถัง พรัมมัง วิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาทเคนะ วิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเม ชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโน ทินะทิเน สารเตมตันที หิตวานะ เนกาวิวิธานิ จุปัฏฐวานิ โมกขัง สุขัง อธิคะไมยะนะโร สะปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพปานินาง ปูเรตวา ปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง ชยันโต โพธิยาบูเล สักยานัง นันทิวัฒโน เอวังอาหัง วิชโยโหมิ ชยัสสุ ชยมังคะเล อปปราชิตปัลลังเก สีเสปัทวีปกขะเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคปัตโต ปโมทติ สุนัขขัตตัง สุมังคลัง สุปปภาตัง สุหุตถิตัง สุขโน สุมุตหุตโตจะ สุยิฏฐัง พรัมมะจาริสุ ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขินา ปทักขินานิ กตวานะ ละพันตัตเถ ปทักขิเน ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเม